เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นในบ่ายวันที่ 13 ธันวาคม พุทธศักราช 2553 ที่ลานจอดรถของห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา บรรยากาศในรถเก๋งเก่าๆที่จอดอยู่ในมุมอับ เต็มไปด้วยความตึงเครียด ดาบตำรวจณรงค์ตำรวจสายสืบมากประสบการณ์จากกองสืบสวนภูธรภาคหนึ่ง กำลังนั่งอยู่หลังพวงมาลัย เขากำลังปฏิบัติภารกิจที่อันตรายที่สุดภารกิจหนึ่งในชีวิต นั่นคือการปลอมตัวเป็นพ่อค้ายาเสพติด เพื่อเข้าล่อซื้อยาบ้าจากเอเย่นรายใหญ่ เป้าหมายของเขาในวันนี้ คือชายหนุ่มที่วงการรู้จักกันในชื่อ จิ๊บ ไผ่เขียว นามสมมุติ อาชญากรตัวร้ายที่ตำรวจต้องการตัวมานาน เขาไม่ใช่แค่ผู้ค้ายา แต่ยังพัวพันกับคดีปล้นและทำร้ายร่างกายอีกหลายคดี ดาบณรงค์ได้พูดคุยโทรศัพท์กับเป้าหมาย เสียงจากปลายสายดูใจเย็นและไม่น่าไว้วางใจ มีการเปลี่ยนสถานที่นัดหมายหลายครั้ง ซึ่งเป็นพฤติกรรมปกติของนักค้ายาที่ระแวดระวังตัวสูง จนสุดท้ายมาลงเอยกันที่ลานจอดรถแห่งนี้ ทีมสนับสนุนในชุดนอกเครื่องแบบจอดรถอยู่ห่างๆ ทุกสายตาจับจ้องไปที่รถของดาบณรงค์รอคอยสัญญาณ และแล้วรถยนต์ Honda Jazz สีบรอนซ์คันหนึ่งก็ขับเข้ามาจอดเทียบ ชายหนุ่มที่นั่งอยู่ข้างคนขับคือจิ๊บ ไผ่เขียว เขาไม่ได้ลงจากรถ แต่กวักมือเรียกให้ดาบณรงค์เข้าไปหา ดาบณรงค์เปิดประตูลงจากรถ เดินเข้าไปที่รถของคนร้ายตามแผน แต่ทันใดนั้นเอง สิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น
จิ๊บ ไผ่เขียวไหวตัวทัน เขารู้ว่านี่คือการล่อซื้อ เขาไม่พูดพร่ำทำเพลง แต่ชักอาวุธปืนขึ้นมา แล้วยิงใส่ดาบณรงค์ในระยะเผาขน
กระสุนเจาะเข้าที่ร่างของดาบณรงค์เขาล้มลงทันที ทีมสนับสนุนที่เห็นเหตุการณ์รีบเคลื่อนรถเข้าชาร์จ เกิดการยิงต่อสู้กันอย่างดุเดือดกลางลานจอดรถ แต่คนร้ายอาศัยความชุลมุนขับรถฝ่าวงล้อมหลบหนีไปได้ ดาบตำรวจณรงค์ตำรวจผู้กล้าหาญได้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ เขาเสียสละชีวิตในขณะปฏิบัติหน้าที่ การล่อซื้อที่ล้มเหลวได้แปรเปลี่ยนเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ และมันได้จุดชนวนให้เกิดปฏิบัติการไล่ล่าคนร้ายที่ฆ่าตำรวจที่ดุเดือดและเข้มข้นที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์
หลังจากก่อเหตุยิงดาบตำรวจณรงค์ จิ๊บ ไผ่เขียว และแฟนสาวที่มาด้วยกันในรถ ก็ได้เหยียบคันเร่งหนีออกจากที่เกิดเหตุอย่างบ้าคลั่ง
พวกเขารู้ดีว่า สิ่งที่เพิ่งทำลงไป ไม่ใช่แค่การยิงต่อสู้ธรรมดา แต่มันคือการประกาศสงครามกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ การหลบหนีของพวกเขาเริ่มต้นขึ้นณวินาทีนั้น พวกเขาไม่ได้มุ่งหน้ากลับบ้าน หรือไปยังที่ที่ตำรวจคาดคิด แต่ขับรถมุ่งหน้าไปยังจุดนัดพบที่เตรียมไว้ล่วงหน้าในเขตรอยต่อของจังหวัด ที่นั่น พวกเขาได้นำรถ Honda Jazz ที่ใช้ก่อเหตุไปจอดทิ้งไว้ในป่ารกข้างทาง แล้วเปลี่ยนไปใช้รถกระบะอีกคันหนึ่ง ที่เพื่อนในเครือข่ายนำมาจอดรอไว้ให้ โทรศัพท์มือถือทุกเครื่องที่ใช้ในการติดต่อล่อซื้อ ถูกหักซิมการ์ดและโยนทิ้งไปคนละทิศคนละทาง พวกเขาตัดขาดตัวเองจากโลกภายนอก เหลือเพียงการติดต่อผ่านเครือข่ายใต้ดินที่ตำรวจยังแกะรอยไปไม่ถึง จิ๊บ ไผ่เขียวไม่ใช่อาชญากรธรรมดา เขาเติบโตมาในแวดวงนักเลงและยาเสพติด เขารู้ดีว่าตำรวจจะทำงานอย่างไร เขารู้ว่าต้องทำลายหลักฐานอะไรบ้าง และเขาก็มีเครือข่ายลูกน้องที่พร้อมจะให้ความช่วยเหลือในการหลบหนี ความโหดเหี้ยมบวกกับความรอบคอบในการทำลายหลักฐานทำให้เขาเป็นคู่ต่อสู้ที่อันตรายอย่างยิ่งสำหรับตำรวจ ในขณะที่ร่างของดาบณรงค์ถูกนำส่งโรงพยาบาล และทีมพิสูจน์หลักฐานกำลังเก็บปลอกกระสุนในที่เกิดเหตุ จิ๊บ ไผ่เขียวและแฟนสาวก็กำลังเดินทางหายเข้าไปในความมืด พวกเขาได้ก้าวข้ามเส้นจากผู้ค้ายา กลายเป็นฆาตกรสังหารตำรวจ
ข่าวการเสียชีวิตของดาบตำรวจณรงค์แพร่กระจายไปทั่วกรมตำรวจอย่างรวดเร็ว การสูญเสียเพื่อนร่วมอาชีพที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างกล้าหาญไปในเงื้อมือของคนร้าย ได้สร้างแรงกระเพื่อมที่รุนแรง มันไม่ใช่แค่คดีฆาตกรรม แต่มันคือการหยามเกียรติและศักดิ์ศรี เช้าวันที่ 14 ธันวาคม 2553 ที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งได้มีการเรียกประชุมด่วนของนายตำรวจระดับสูง บรรยากาศในห้องประชุมเต็มไปด้วยความเงียบ บนจอโปรเจคเตอร์ คือภาพใบหน้าของจิ๊บ ไผ่เขียว และประวัติอาชญากรรมทั้งหมดของเขา เขาไม่ใช่แค่อาชญากรธรรมดาอีกต่อไป แต่เขาคือผู้ต้องหาหมายเลขหนึ่ง ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องการตัว และในที่ประชุมนั้นก็ได้มีคำสั่งเด็ดขาดให้จัดตั้งทีมสืบสวนพิเศษขึ้นมาทันที ภารกิจของเรามีเพียงหนึ่งเดียว คือพลิกแผ่นดินล่าตัวจิ๊บ ไผ่เขียว และผู้ที่ให้ความช่วยเหลือเขาทั้งหมดมาดำเนินคดีให้ได้ ไม่ว่าจะต้องใช้กำลังคนหรือทรัพยากรมากเท่าใดก็ตาม โต๊ะทำงานของพวกเรากลายเป็นวอลลุ่มขนาดย่อม เราต้องคิดให้เร็วกว่าคนร้าย1ก้าวเสมอ ความท้าทายของเราคือ เรากำลังไล่ล่าคนที่รู้จักพื้นที่และมีเครือข่ายกว้างขวาง และที่สำคัญ เขาพร้อมที่จะยิงต่อสู้กับเจ้าหน้าที่ทุกวินาที
แม้ว่าจิ๊บไผ่เขียวจะทำลายโทรศัพท์ที่ใช้ในการล่อซื้อไปแล้ว แต่เราเชื่อว่าเขาต้องหาทางติดต่อกับเครือข่ายของเขาเพื่อหลบหนี การไล่ล่าของเราจึงเริ่มต้นขึ้นในโลกที่มองไม่เห็น นั่นคือ ในอากาศ วันที่ 15 ธันวาคม ทีมสืบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีของเราทำงานกันตลอด 24 ชั่วโมง เราเริ่มต้นจากการตรวจสอบเบอร์โทรศัพท์ต้องสงสัยทั้งหมดที่เคยติดต่อกับดาบณรงค์ในช่วงก่อนเกิดเหตุ และเราก็พบเบอร์หนึ่งที่เป็นเบอร์ระบบเติมเงินที่เพิ่งเปิดใช้งาน เราเชื่อว่านี่คือเบอร์ของจิ๊บ แต่คนร้ายอย่างจิ๊บรู้ดีว่าตำรวจจะตามรอยจากโทรศัพท์ มีการเปิดปิดเครื่อง สลับซิม และเปลี่ยนเครื่องไปเรื่อยๆ ทำให้การระบุตำแหน่งที่แน่นอนเป็นไปได้ยากมาก เหมือนการไล่จับผีที่ผลุบผลุบโผล่โผล่แต่เขาพลาดไปจุดหนึ่ง เขาไม่ได้หนีคนเดียว เขามีแฟนสาวไปด้วย เราได้ระบุตัวตนของแฟนสาวที่อยู่ในรถวันเกิดเหตุ และเราก็เริ่มแกะรอยโทรศัพท์ของเธอแทน แม้เธอจะระวังตัว แต่ก็ไม่ได้มีวินัยเท่ากับจิ๊บ และนั่นคือจุดอ่อนของพวกเขา และแล้ว เราก็จับสัญญาณได้ โทรศัพท์ของแฟนสาวได้เปิดใช้งานเป็นเวลาสั้นๆ และสัญญาณสุดท้ายที่จับได้มาจากเสาสัญญาณในอำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี ซึ่งอยู่ในเขตพื้นที่ของตำรวจภูธรภาค 7 แม้จะเป็นเพียงจุดสัญญาณกว้างๆ แต่นี่คือเบาะแสแรกที่จับต้องได้ ที่บอกเราว่า พวกเขากำลังมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตก อาจจะเพื่อหาทางข้ามชายแดน ข้อมูลนี้ถูกส่งต่อไปยังทีมพื้นดินทันที การไล่ล่าที่เคยมืดมน ตอนนี้เริ่มมีทิศทางที่ชัดเจนขึ้นแล้ว แต่การตามหาคนสองคนในพื้นที่ป่าเขาที่กว้างใหญ่ของสวนผึ้ง ก็ไม่ต่างอะไรกับการงมเข็มในมหาสมุทร เราต้องการเบาะแสมากกว่านี้
ทีมสืบสวนของเราได้ลงพื้นที่เข้าไปในทุกซอกทุกมุมของโลกใต้ดินที่จิ๊บไผ่เขียวเคยข้องเกี่ยว เรากดดันเครือข่ายของเขาทุกคน ทั้งเพื่อน ลูกน้อง หรือแม้แต่ศัตรู เพื่อหาเบาะแสว่า ใครคือคนที่ให้ที่พักพิงแก่เขา วันที่ 17 ถึง 18 ธันวาคม การกดดันอย่างหนักเริ่มได้ผล เราได้รับข้อมูลจากสายข่าวคนหนึ่ง เขาให้ข้อมูลว่า จิ๊บและแฟนสาว ได้ไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนเก่าคนหนึ่ง ซึ่งเปิดฟาร์มหมูอยู่ในเขตรอยต่อระหว่างจังหวัดราชบุรีและกาญจนบุรี นี่คือเบาะแสที่สำคัญที่สุดที่เราได้รับ เรานำข้อมูลตำแหน่งเสาสัญญาณที่เคยจับได้ มาเทียบกับที่ตั้งของฟาร์มหมูต้องสงสัย และพบว่ามันอยู่ในรัศมีเดียวกัน ตอนนี้เราค่อนข้างมั่นใจแล้วว่า เราเจอรังของเขาแล้ว แต่การจะบุกเข้าตรวจค้นฟาร์มขนาดใหญ่ ที่อาจมีคนคุ้มกันและอาวุธ เราต้องมีหลักฐานที่แน่นหนากว่านี้ เราจึงใช้วิธีการเฝ้าติดตามอย่างเงียบๆ ทีมสืบสวนได้แฝงตัวเข้าไปในพื้นที่รอบๆฟาร์ม เราเฝ้าสังเกตการอยู่ตลอด 24 ชั่วโมง และในที่สุดความอดทนของเราก็เป็นผล เราตรวจพบการเคลื่อนไหวของรถกระบะคันหนึ่งที่ขับออกมาจากฟาร์มในตอนกลางดึก และมุ่งหน้าไปยังตลาดแห่งหนึ่ง คนที่ลงจากรถมาซื้อของ คือแฟนสาวของจิ๊บไผ่เขียว ตอนนี้เรามั่นใจ100%พวกเขาอยู่ที่นั่น
เมื่อเรายืนยันเป้าหมายได้แล้ว ทั้งทีมสืบสวนจากส่วนกลาง ตำรวจภูธรภาค 7 และหน่วยปฏิบัติการพิเศษ ได้เปิดปฏิบัติการร่วม เพื่อเข้าปิดล้อมฟาร์มหมูแห่งนั้น กลางดึกคืนวันที่ 19 ธันวาคม ทีมของเราได้เคลื่อนกำลังเข้าสู่พื้นที่รอบๆฟาร์มอย่างเงียบเชียบที่สุด เราใช้ความมืดเป็นเกราะกำบัง ค่อยๆ วางกำลังปิดล้อมทุกเส้นทางเข้าออก บรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียด ทุกคนรู้ดีว่า เป้าหมายของเราคือฆาตกรที่มีอาวุธและพร้อมจะยิงต่อสู้ เราวางแผนที่จะเข้าจู่โจมในช่วงรุ่งสาง ซึ่งเป็นเวลาที่คนร้ายน่าจะนอนหลับสนิทและไม่ทันได้ตั้งตัวที่สุด แต่จิ๊บไผ่เขียวเขาระวังตัว และมีสัญชาตญาณของอาชญากรเต็มเปี่ยม อาจจะเป็นเพราะเสียงสุนัขที่เห่าผิดปกติ หรืออาจจะเป็นเพราะสัญชาตญาณของเขาเอง เขารู้ตัวว่ากำลังจะถูกปิดล้อม ยังไม่ทันได้แสงแรกของวันจะมาถึง เสียงปืนก็ได้ดังขึ้นจากในฟาร์ม เขายิงปืนขึ้นฟ้าเพื่อเปิดทาง ก่อนจะวิ่งฝ่าความมืดออกไปทางหลังฟาร์ม ซึ่งเป็นพื้นที่ป่ารก ทีมของเราเข้าปะทะและไล่ติดตามไปทันที เกิดการยิงต่อสู้กันขึ้นเป็นระยะระยะในความมืด แต่ด้วยความชำนาญในพื้นที่และความบ้าระห่ำเขาก็สามารถฝ่าวงล้อมหลบหนีไปได้อีกครั้ง เราพลาดเป้า แต่เราก็ไม่ได้ล้มเหลวทั้งหมดในเซฟเฮาส์ที่เขาเพิ่งหนีไป เราพบร่องรอยและหลักฐานสำคัญหลายอย่าง รวมถึงเบอร์โทรศัพท์ใหม่ ที่เขาใช้ติดต่อกับเครือข่าย
เช้าวันที่ 20 ธันวาคม ทีมพิสูจน์หลักฐานได้เข้าตรวจสอบพื้นที่อย่างละเอียด เราพบซิมการ์ดโทรศัพท์มือถือที่ถูกหักทิ้งไว้ และเบอร์โทรศัพท์ที่เขาใช้ติดต่อกับเครือข่าย แม้ซิมจะถูกทำลาย แต่ข้อมูลการโทรออกล่าสุดยังคงอยู่ในระบบ ทีมตำรวจไซเบอร์ของเราทำงานแข่งกับเวลา แกะรอยจากเบอร์โทรศัพท์ใหม่นี้ และเราก็พบว่าการโทรออกครั้งสุดท้าย คือการโทรไปจองห้องพักที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง ในอำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรี
เขาไม่ได้หนีไปไกล แต่เขาเปลี่ยนที่ซ่อนตัวไปยังสถานที่ที่เขาเชื่อว่าตำรวจจะคาดไม่ถึง ข้อมูลทั้งหมดถูกส่งตรงมาที่ผม ตอนนี้เรารู้แล้วว่าเป้าหมายสุดท้ายอยู่ที่ไหน มันไม่มีโอกาสให้พลาดได้อีกแล้ว ปฏิบัติการครั้งนี้ต้องรัดกุมและเด็ดขาดที่สุด เราไม่ได้ส่งกำลังเข้าพื้นที่ทันที แต่เราเรียนรู้จากความผิดพลาด เราใช้วิธีส่งสายสืบแฝงตัวเป็นนักท่องเที่ยวเข้าไปในพื้นที่รอบๆรีสอร์ทก่อน เพื่อยืนยันเป้าหมายและศึกษาภูมิประเทศ และสายสืบของเราก็ยืนยันกลับมา จิ๊บ ไผ่เขียวและแฟนสาวอยู่ที่นั่นจริงๆ ตอนนี้ทุกอย่างพร้อมแล้ว ทั้งกำลังคน ข้อมูลและแผนการ เหลือเพียงรอเวลาที่เหมาะสมที่สุดเท่านั้น
หลังจากที่สายสืบของเรายืนยันเป้าหมายว่า จิ๊บ ไผ่เขียวและแฟนสาวพักอยู่ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งในอำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี เราได้วางแผนปฏิบัติการที่รัดกุมที่สุดเพื่อเข้าจับกุม วันที่ 21 ธันวาคม เราเรียนรู้จากความผิดพลาดที่ฟาร์มหมู ครั้งนี้จะไม่มีการจู่โจมที่ผลีผลาม แต่จะเป็นการปิดล้อมอย่างเงียบเชียบ กำลังตำรวจจากกองปราบปราม และตำรวจภูธรภาค 7 ในชุดนอกเครื่องแบบ ได้ทยอยเดินทางเข้าสู่พื้นที่รอบๆรีสอร์ทแฝงตัวไปกับชาวบ้านและนักท่องเที่ยว เราค่อยๆ เข้าควบคุมพื้นที่ทีละนิด โดยไม่ให้เป้าหมายรู้ตัว รีสอร์ทแห่งนี้ตั้งอยู่กลางป่า มีภูมิประเทศที่ซับซ้อน ซึ่งเป็นทั้งข้อดีและข้อเสีย มันง่ายต่อการซ่อนตัวของคนร้าย แต่ก็ง่ายต่อการปิดล้อมของเราเช่นกัน เราเฝ้าสังเกตการณ์อยู่ตลอดทั้งวัน เห็นความเคลื่อนไหวของจิ๊บและแฟนสาว พวกเขาดูผ่อนคลาย อาจจะคิดว่าตัวเองหนีรอดมาได้ไกลพอแล้ว พวกเขาไม่รู้เลยว่าทุกย่างก้าวของเขาอยู่ในสายตาของพวกเรา เมื่อดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า บรรยากาศยิ่งทวีความกดดัน ทีมของเราทุกนายอยู่ในตำแหน่ง รอคอยเพียงสัญญาณเดียว แผนของเราคือการรอ รอจนถึงช่วงเวลาที่มนุษย์จะหลับสนิท และไม่ระวังตัวที่สุด รุ่งสางของวันที่ 22 ธันวาคม พศ 2553 ท่ามกลางความหนาวเย็นของอากาศในช่วงฤดูหนาวในจังหวัดกาญจนบุรี ทีมปฏิบัติการพิเศษเริ่มเคลื่อนกำลัง เราใช้ความเงียบและความมืดที่ยังคงปกคลุมอยู่ ค่อยๆ คืบคลานเข้าไปยังบังกะโลเป้าหมายที่จิ๊บ ไผ่เขียว และแฟนสาวนอนหลับอยู่ ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความระมัดระวัง เราได้ข้อมูลมาว่า คนร้ายมีอาวุธปืนร้ายแรง และพร้อมจะต่อสู้จนถึงที่สุด แผนของเราคือการเข้าชาร์จให้เร็วและเงียบที่สุด เพื่อไม่ให้เขามีโอกาสได้จับอาวุธ ทีมจู่โจมชุดแรกไปถึงหน้าประตูบังกะโลแล้ว สัญญาณมือถูกส่งต่อกัน ทุกคนเข้าประจำตำแหน่ง และในวินาทีที่แสงแรกของดวงอาทิตย์เริ่มสาดส่อง
ตำรวจ วางอาวุธ ทีมของเราบุกเข้าไปในห้อง แต่จิ๊บไผ่เขียวไม่ยอมจำนน เขามีปืนวางอยู่ข้างเตียงเสมอ ทันทีที่เสียงของเราดังขึ้น เขาก็คว้าปืนแล้วยิงสวนออกมาทันที เกิดการยิงปะทะกันขึ้นในห้องพักที่แคบ แฟนสาวของเขากรีดร้องด้วยความตกใจ จิ๊บใช้ความชุลมุนนั้น พังหน้าต่างกระจก แล้วกระโจนหนีออกไปทางหลังบังกะโล ซึ่งเป็นแนวป่า เขาไม่ยอมถูกจับเป็น ทางเลือกเดียวของเขาคือการยิงต่อสู้เพื่อเปิดทางหนี ทีมปิดล้อมที่อยู่ด้านนอกไล่ติดตามไปทันที เสียงปืนดังขึ้นเป็นระยะระยะ การไล่ล่าได้เปลี่ยนจากในห้องพัก มาสู่พื้นที่ป่ารกข้างรีสอร์ท
หลังจากที่จิ๊บไผ่เขียว กระโจนหนีออกจากบังกะโล การไล่ล่าก็ได้เปลี่ยนมาเป็นสงครามย่อมๆในพื้นที่ป่าข้างรีสอร์ท เสียงปืนดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทีมของเราตะโกนสั่งให้เขามอบตัว แต่คำตอบที่ได้กลับมาคือ เสียงกระสุน ในขณะที่ทีมส่วนหนึ่งกำลังปะทะกับจิ๊บ ทีมอีกชุดก็ได้เข้าควบคุมตัวแฟนสาวของเขาไว้ได้ในบังกะโล เธอยอมจำนนแต่โดยดี การยิงต่อสู้ดำเนินไป จิ๊บซึ่งมีความชำนาญในพื้นที่ป่ามากกว่า ได้วิ่งหลบหนีและยิงตอบโต้เป็นระยะ แต่เขาก็ถูกวงล้อมของตำรวจบีบเข้ามาเรื่อยๆ จนกระทั่งเขาจนมุมที่บริเวณไร่มันสำปะหลังท้ายรีสอร์ท เขาไม่มีทางให้หนีอีกต่อไป ณ จุดนั้น แทนที่เขาจะยอมมอบตัว เขากลับเลือกที่จะยิงต่อสู้เป็นครั้งสุดท้าย เขาตัดสินใจเลือกจุดจบของตัวเอง และในที่สุด หลังจากการปะทะกันระลอกสุดท้าย เสียงปืนจากฝั่งคนร้ายก็ได้เงียบลง ทีมของเราค่อยๆ เคลื่อนที่เข้าไปตรวจสอบ และก็พบร่างของจิ๊บไผ่เขียว นอนแน่นนิ่งอยู่บนพื้นดิน ข้างกายเขามีอาวุธปืนตกอยู่ เขาเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ จากปฏิบัติการวิสามัญฆาตกรรมของเจ้าหน้าที่ตำรวจ การไล่ล่าที่เริ่มต้นขึ้นจากการสูญเสียชีวิตของดาบตำรวจณรงค์ได้ปิดฉากลงด้วยการจบชีวิตของคนร้าย มันคือบทสรุปที่ไม่มีใครต้องการ แต่ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นต้องเกิดขึ้นเพื่อความสงบสุขของสังคม คดีปิดบัญชีไผ่เขียวได้สิ้นสุดลง ทิ้งไว้เพียงเรื่องราวของการสูญเสีย ความกล้าหาญของเจ้าหน้าที่ และเป็นเครื่องเตือนใจว่า เส้นทางของอาชญากร ไม่เคยมีปลายทางที่สวยงาม ขอบคุณที่ร่วมติดตามการสืบสวนที่ยาวนาน และดูเดือดนี้มาจนถึงบทสรุป สวัสดีครับ